สำนักงานประกันสังคม ภายใต้การนำของ นางมารศรี ใจรังสี เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้มอบนโยบายเพื่อยกระดับการให้บริการสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก ภายใต้แนวคิด สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริชาติพิพัฒน์วัชรโสพล ประกันสังคมจังหวัดเชียงราย สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงราย มีภารกิจในการให้ความคุ้มครอง และดูแลผู้ประกันตน ลูกจ้าง ให้ได้รับสิทธิและประโยชน์ตามพระราชบัญญัติประกันสังคม และพระราชบัญญัติเงินทดแทน ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นให้บริการ พัฒนาไม่หยุด รวดเร็วทันสมัย ทำงานเป็นทีม เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสำนักงานประกันสังคม และนโยบายจังหวัดเชียงราย ให้มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และเป็นการสร้างหลักประกันทางสังคม ในการดำรงชีวิต ให้แก่ลูกจ้างและผู้ประกันตน รวมทั้งเพื่อเป็นการยกระดับการให้บริการที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย เป็นที่ยอมรับ เชื่อมั่นและไว้วางใจ ภายใต้มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก
สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงรายได้จัดภูมิทัศน์ที่เอื้ออำนวยต่อการมาใช้บริการของผู้รับบริการ โดยติดแถบเตือนให้ระมัดระวังบริเวณพื้นที่ต่างระดับ จัดเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการตั้งแต่จุดแรกรับ จุดประชาสัมพันธ์ จุดบริการในการอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น คัดกรองผู้รับบริการ ให้คำแนะนำในการขอรับบริการ แนะนำบริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยจัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบแสดงให้ผู้รับบริการเห็น และจัดให้มีแบบประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการในรูปแบบ คิว อาร์ Code และรูปแบบกระดาษที่สะดวกต่อผู้ใช้บริการทุกระดับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการ สอดคล้องกับผังงานบริการและมีป้ายแสดงระยะเวลาการให้บริการของ สามสิบหก กระบวนงาน เพื่อนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ความต้องการของผู้รับบริการในการพัฒนาให้บริการต่อไป และหากพบปัญหาในการรับบริการ ผู้รับบริการสามารถติดต่อประกันสังคมจังหวัดและหัวหน้าส่วนงานได้โดยตรง นอกจากนี้โดยจัดให้มีการบริการน้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอ รวมถึงการออกแบบบริการเพื่อผู้พิการ จัดให้มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการที่สะอาดถูกสุขลักษณะ ติดตั้งกริ่งสัญญาณฉุกเฉินเพื่อให้การช่วยเหลือและจัดเจ้าหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกณจุดบริการสำหรับผู้พิการ ซึ่งได้นำผลการสำรวจมาปรับปรุงพัฒนาการให้บริการ ส่งผลให้ได้รับคะแนนความพึงพอใจสูงขึ้น มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยแต่งตั้งคณะทำงานสร้างการรับรู้เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่เจ้าหน้าที่และแม่บ้านประจำสำนักงาน จัดให้มีกิจกรรมลดโลกร้อน โดยรณรงค์การใช้ปิ่นโตหรือกล่องข้าวและถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน โดยแต่งตั้งคณะทำงานตามมาตรการประหยัดพลังงาน กำหนดมาตรการประหยัดพลังงานโดยกำหนดระยะเวลาการเปิดและปิดแอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ มีการปลูกต้นไม้รอบอาคารเพิ่มความร่มรื่น ปัจจุบันมีผู้ใช้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ e-filing e-payment และ e-self-service เพื่อลดการใช้เอกสาร พัฒนาการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้รับบริการ และตรวจสอบผลการดำเนินงานของหน่วยปฏิบัติ ส่งผลให้สำนักงานได้รับรางวัลทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดได้รับรางวัลของหน่วยงานภายในและภายนอกองค์กรตามภารกิจต่างๆ ในกรณีการยื่นขอรับสิทธิประโยชน์ค่าพาหนะในการรับส่งผู้ทุพพลภาพไปสถานพยาบาล โดยผู้ทุพพลภาพจากเดิมต้องเดินทางเข้ามาเบิกค่าพาหนะเมื่อมาพบแพทย์ที่สำนักงานประกันสังคม ซึ่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล การเดินทางมีความยากลำบาก แต่ในปัจจุบันผู้ทุพพลภาพสามารถยื่นขอรับสิทธิประโยชน์ผ่านกลุ่มไลน์ และในอนาคตสำนักงานจะได้ขยายไปยังกลุ่มเป้าหมายต่างๆ
อ่าก็เก็บ รับรองแพทย์อิหยังไว้ประมาณสามสี่เดือนก็บ่เทื่อมันไปยาก แต่เดี๋ยวนี้ส่งไปทาง ทาง LINE ง่ายดีครับ อืม
ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะดำเนินการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อประชาสัมพันธ์การสร้างการรับรู้และการขยายความคุ้มครองให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล รวมถึงกลุ่มพนักงานจ้างเหมาในสังกัดองค์กรต่างๆด้วย
สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงราย ใส่ใจบริการดุจญาติมิตร ใส่ใจทุกชีวิต เหมือนมิตรชิดใกล้ ขอบคุณค่ะ